ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าเคยได้ยินคนทั้งหลายกล่าวกันว่า เป็นพระต้องบวช บางคนว่าหากไม่ได้บวชย่อมไม่ชื่อว่าเป็นพระ แต่บางคนก็กล่าวตรงกันข้ามว่า แม้เป็นคฤหัสถ์หากประพฤติธรรม ย่อมเป็นพระได้เช่นกันพระพุทธองค์ข้า ข้าพเจ้ามิอาจตัดสินใจได้ว่าคำใดเป็นคำจริง ขอพระองค์โปรดแสดงความกระจ่างแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
อานนท์ ความเป็นพระนั้นไม่ได้เกิดจากเพียงเครื่องหมายภายนอก ไม่ใช่เพียงเพราะโกนผม นุ่งห่มผ้ากาสาวะ จึงชื่อว่าเป็นสมณะ เราตถาคตเคยตรัสไว้ในสังคีติสูตรว่า ไม่ใช่เพราะการห่มผ้ากาสาวะ จึงชื่อว่าเป็นสมณะ แต่ผู้ใดละบาปอกุศลทั้งหลายได้ ผู้นั้นแลจึงชื่อว่าเป็นสมณะโดยแท้ เพราะฉะนั้นอานนท์เอ๋ยจงเข้าใจเถิดว่าพระที่แท้มิใช่รูปภายนอก แต่เป็นความบริสุทธิ์แห่งใจ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นคำว่าพระหาได้จำกัดอยู่ที่บรรพชิตผู้ครองเพศสมณะเท่านั้นไม่ แม้คฤหัสถ์ก็สามารถเป็นพระได้กระนั้นหรือพระเจ้าข้า
ถูกแล้วอานนท์เราตถาคตได้แสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่ชนทั้งหลายมิได้จำกัดว่าเฉพาะผู้บวชเท่านั้นจึงบรรลุธรรมได้ ในพระธรรมวินัยนี้ยังมีคฤหัสถ์ที่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลอยู่มาก เช่น อนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้ได้บรรลุโสดาปัตติผล และวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศในฝ่ายคฤหัสถ์หญิง ทั้งสองล้วนเป็นพระอริยะทั้งที่ยังครองเพศคฤหัสถ์อยู่
น่าพิศวงนักพระพุทธเจ้าข้า เช่นนั้นแล้ว สิ่งใดกันเล่าที่ทำให้บุคคลควรชื่อว่าพระ
อานนท์ความเป็นพระนั้นมิได้เกิดจากเพียงจีวร แต่อยู่ที่การฝึกใจ บุคคลผู้ยังเต็มไปด้วยโลภะ โทสะ โมหะ แม้จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ก็มิใช่สมณะโดยแท้ แต่ผู้ใดละอกุศลทั้งปวง ตั้งอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา แม้จะยังเป็นคฤหัสถ์ย่อมชื่อว่าพระอริยะได้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ความเป็นพระแท้จริงมิได้ขึ้นกับการบวชภายนอก แต่ขึ้นกับการบวชภายในใจใช่ไหมพระเจ้าข้า
อานนท์ถูกแล้ว บวชภายนอกเป็นเพียงการแสดงออกเป็นเครื่องอาศัยให้บุคคลได้ฝึกตนง่ายขึ้น แต่บวชภายในคือการสละกิเลสละตัณหา นั่นแลคือหัวใจ เมื่อใจบริสุทธิ์จากกิเลส แม้คฤหัสถ์ก็เป็นพระได้
คำตอบนี้ของพระพุทธองค์ชี้ชัดว่า พระที่แท้จริงคือผู้ละกิเลส ไม่ใช่เพียงผู้ครองจีวร ในยุคปัจจุบัน หากเรายังครองเรือนแต่รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง เจริญภาวนา เห็นธรรมได้จริง ใจก็จะค่อยๆเปลี่ยนสู่ความเป็นพระอริยะ แม้ไม่เคยบวช สรุป พระอานนท์ตั้งคำถามว่า ต้องบวชจึงเป็นพระหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสยืนยันว่า พระแท้จริงคือผู้ละบาปอกุศล ฆราวาสก็สามารถเป็นพระอริยะได้ หากใจเข้าถึงธรรม การบวชภายนอกเป็นเพียงเครื่องอาศัย แต่การบวชภายในคือแก่นแท้
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าขอทูลถามต่อเถิดว่า เมื่อบุคคลหนึ่งโกนผม นุ่งห่มจีวร ออกบวชในพระธรรมวินัยแล้ว แต่ยังไม่ละความโลภ ความโกรธ ความหลงได้เลย เขาผู้นั้นจักชื่อว่าเป็นสมณะโดยแท้ หรือว่าเป็นเพียงบรรพชิตภายนอกเท่านั้นพระเจ้าข้า
อานนท์เอ๋ย บุคคลนั้นเป็นเพียงบรรพชิตที่บวชภายนอก ยังมิใช่สมณะโดยแท้ เราตถาคตเคยตรัสไว้ในธรรมปทคาถาว่า ไม่ใช่เพราะโกนผมจึงชื่อว่าสมณะ หากยังเปี่ยมด้วยมิจฉาทิฏฐิ เต็มไปด้วยตัณหา เขาย่อมเป็นเพียงผู้แต่งกายภายนอก ส่วนผู้ใดสงบจากบาปอกุศลทั้งหลาย ผู้นั้นแหลชื่อว่าสมณะ อานนท์เอ๋ย ความเป็นพระมิใช่เพราะจีวร หากอยู่ที่ความสงบแห่งใจ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เช่นนั้นแล้ว การบวชภายนอกแม้จะเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยใช่หรือไม่พระเจ้าข้า เพราะผู้ครองเพศบรรพชิตย่อมได้โอกาสมากกว่าคฤหัสถ์ในการเพียรภาวนา
ถูกแล้วอานนท์ การบวชภายนอกย่อมเป็นอุปกรณ์ที่เกื้อกูล เพราะบรรพชิตละภาระเรือน อาศัยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัชกรรมที่อนุญาตไว้เพื่อดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นจึงมีเวลาฝึกตนมากกว่า แต่ถึงกระนั้น หากผู้บวชเพียงแต่ถือเพศมิได้ฝึกใจ ก็ย่อมไม่ต่างจากคฤหัสถ์ผู้ยังหลงมัวเมา ส่วนคฤหัสถ์ผู้ฝึกใจจริง ย่อมเป็นพระอริยะได้ แม้มิได้ห่มจีวร
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เช่นนั้นแล้ว การบวชภายในใจ จะทำให้บุคคลเป็นพระอริยบุคคลได้จริงหรือพระเจ้าข้า
อานนท์เอ๋ย แท้จริงแล้วพระอริยบุคคลมิได้จำกัดที่เพศบรรพชิตหรือคฤหัสถ์แต่จำกัดอยู่ที่เห็นอริยสัจสี่
เมื่อบุคคลใดรู้ชัดซึ่งทุกข์ รู้ชัดเหตุแห่งทุกข์ รู้ชัดความดับทุกข์ และปฏิบัติถึงหนทางดับทุกข์ บุคคลนั้นแลเป็นพระอริยะ ดังเช่นอนาถบิณฑิกเศรษฐี และวิสาขามหาอุบาสิกา แม้ครองเรือนก็ยังได้บรรลุโสดาปัตติผล
นี่คือหัวใจสำคัญ ความเป็นพระมิใช่เพราะเพศบวช แต่เพราะใจเข้าถึงธรรม แม้เราที่อยู่ในยุคปัจจุบันไม่ได้โกนผม ไม่ได้ครองจีวร แต่หากเราฝึกจิตให้เห็นตามความจริง รักษาศีลไม่ให้ขาด เจริญสติอย่างต่อเนื่อง ใจก็จะค่อยๆกลายเป็นพระ เป็นผู้สงบเย็นจากกิเลสทีละขั้น การบวชภายนอกคือสัญลักษณ์ เป็นอุปกรณ์ให้ฝึกง่ายขึ้น แต่การบวชภายในคือการละกิเลส รักษาศีล เจริญสติและปัญญา พระอริยบุคคลเกิดขึ้นได้ทั้งในคฤหัสถ์และบรรพชิต พระพุทธเจ้าตรัสชัด พระที่แท้คือผู้สงบจากบาปอกุศล
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อได้สดับพระดำรัสของพระองค์ว่า ความเป็นพระมิได้ขึ้นกับเพศ แต่ขึ้นกับการชำระจิต ข้าพเจ้าก็เกิดความสงสัยต่อไปว่า ในอดีตกาลมีผู้ใดบ้างที่แม้ยังครองเรือน แต่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วพระเจ้าข้า
อานนท์จงฟังให้ดีเถิด ในพระธรรมวินัยนี้ มีฆราวาสผู้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลมากมาย เราจะกล่าวแก่เธอเป็นตัวอย่าง อนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาเศรษฐีแห่งพระนครสาวัตถี เมื่อได้ฟังธรรมครั้งแรก ใจของเขาได้เปิดออกต่อความจริง เขาเห็นชัดซึ่งอริยสัจสี่จนบรรลุเป็นพระโสดาบัน แม้ครองเพศฆราวาสแต่เขาก็เป็นพระอริยะผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย
น่าอัศจรรย์นักพระพุทธเจ้าข้าฆราวาสที่เต็มไปด้วยภาระงาน ยังสามารถเข้าถึงความเป็นพระได้ถึงเพียงนี้ แล้วยังมีใครอีกหรือไม่พระเจ้าข้า
วิสาขามหาอุบาสิกา หญิงผู้เลิศในฝ่ายคฤหัสถ์เธอได้บรรลุโสดาปัตติผล ตั้งแต่ยังเป็นสาวน้อย ด้วยศรัทธาและปัญญาอันแก่กล้า ต่อมาได้เป็นกำลังใหญ่ในพระศาสนา คอยบำรุงภิกษุสงฆ์อยู่มิได้ขาด เธอแม้จะครองเพศหญิง มีบุตรธิดามาก แต่ก็เป็นพระอริยะผู้เปี่ยมด้วยเมตตา
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพียงได้สดับเพียงสองท่านนี้ ข้าพเจ้าก็เห็นความจริงชัดเจนว่า ความเป็นพระไม่ใช่เพราะจีวร แต่เพราะจิตที่เข้าถึงธรรม ยังมีอีกหรือไม่พระเจ้าข้า
อานนท์ยังมีอีกมาก เช่น สุมนเศรษฐี ผู้เป็นโสดาบันผู้มั่นคง และจิตตคฤหบดี ผู้ได้บรรลุโสดาปัตติผลเช่นเดียวกัน เป็นเลิศในฝ่ายอุบาสกผู้แสดงธรรมแก่ชนหมู่มาก บุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นคฤหัสถ์แต่ได้บรรลุเป็นพระอริยะ เพราะจิตเข้าถึงธรรม
น่าอัศจรรย์นักพระพุทธเจ้าข้า แสดงว่าทั้งชายและหญิง ทั้งคนมั่งมีและคนธรรมดา หากมีศรัทธาและปฏิบัติธรรมจริง ก็สามารถเข้าถึงความเป็นพระได้ใช่ไหมพระเจ้าข้า
ถูกแล้วอานนท์ พระอริยบุคคลหาได้จำกัดอยู่ที่เพศบรรพชิตไม่ ใครก็ตามที่เห็นธรรม บุคคลนั้นย่อมเห็นตถาคต เพราะฉะนั้น ความเป็นพระจึงอยู่ที่เห็นธรรม หาใช่ที่เพศภายนอก
ในพุทธกาลมีฆราวาสจำนวนมากที่บรรลุธรรม อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นโสดาบันผู้มั่นคง วิสาขามหาอุบาสิกา เป็นโสดาบันผู้เลิศในฝ่ายหญิง จิตตคฤหบดีเป็นอุบาสกผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เรื่องเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่า ไม่ว่าฐานะใดหากใจเข้าถึงธรรม ก็เป็นพระอริยะได้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าชี้ตัวอย่างฆราวาสผู้บรรลุธรรมจริง อนาถบิณฑิกเศรษฐี วิสาขามหาอุบาสิกา สุปลณเศรษฐี จิตตคฤหบดี แสดงชัดว่าความเป็นพระมิได้จำกัดที่เพศบวช ทุกคนที่เข้าถึงธรรมสามารถเป็นพระอริยะได้
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อได้สดับพระดำรัสถึงฆราวาสผู้บรรลุธรรม ข้าพเจ้าก็เข้าใจมากขึ้นว่า ความเป็นพระไม่จำกัดที่เพศ แต่กระนั้นข้าพเจ้าก็ยังใคร่ทูลถามให้ชัดเจนว่า ระหว่างการบวชภายนอกและการบวชภายใน ทั้งสองนี้แตกต่างกันอย่างไรพระเจ้าข้า
อานนท์ การบวชภายนอกหมายถึงการออกจากเรือน โกนผม นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ดำรงชีวิตด้วยศีลวินัยของบรรพชิต
ส่วนการบวชภายในหมายถึงการสละกิเลส สงบใจจากตัณหาและอวิชชา บวชภายนอกเป็นเพียงเครื่องอาศัย แต่บวชภายในคือแก่นแท้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสดงว่าบุคคลอาจบวชภายนอก แต่ถ้าไม่บวชภายใน ใจก็ยังเป็นสมณะใช่หรือไม่พระเจ้าข้า
ถูกแล้วอานนท์ เราตถาคตเคยตรัสไว้ในธรรมปทกาถาว่า มิใช่เพราะการครองเพศจึงชื่อว่าเป็นสมณะ หากยังเต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะ เขาย่อมเป็นสมณะเพียงด้วยนาม แต่ผู้ใดสงบจากกิเลส ผู้นั้นแลชื่อว่าสมณะโดยแท้ ดังนั้นบวชแท้คือบวชในใจ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค แล้วบุคคลผู้ยังเป็นคฤหัสถ์หากตั้งใจฝึกฝนภายใน ย่อมเรียกได้ว่าบวชภายในใช่หรือไม่พระเจ้าข้า
ใช่แล้วอานนท์ เมื่อบุคคลตั้งอยู่ในศีล มีสติระวังอินทรีย์ ไม่ปล่อยใจให้หลงไปตามอารมณ์ภายนอก เขาย่อมสละโลกิยะด้วยใจ นั่นคือการบวชภายใน และแม้ยังไม่บรรลุธรรมสูงสุด ก็ย่อมเพาะเหตุแห่งพระอริยะไว้แล้ว
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การบวชภายในนี้จะสำเร็จได้อย่างไรพระเจ้าข้า
อานนท์ จงเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้สมบูรณ์เถิด ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิคือเห็นชอบ ประกอบด้วยสัมมาสังกัปปะคือคิดชอบ ดำรงด้วยสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ คือวาจา การงาน และอาชีพชอบ เพียรด้วยสัมมาวายามะ มีสติด้วยสัมมาสติ และตั้งจิตมั่นด้วยสัมมาสมาธิ นี่แหละคือเส้นทางแห่งการบวชภายใน
น่าอัศจรรย์นักพระเจ้าข้า ข้าพเจ้าพบว่าคำว่าบวชในความหมายแท้จริง คือการละกิเลสมิใช่เพียงเครื่องหมายภายนอก การบวชภายในนี้แม้คฤหัสถ์ก็ทำได้ ขอเพียงตั้งใจปฏิบัติอริยมรรคใช่หรือไม่พระเจ้าข้า
ใช่แล้วอานนท์ บุคคลใดแม้อย่างครองเรือน แต่ตั้งมั่นในศีล มีสติปัญญาเพ่งพิจารณา ย่อมบวชในใจแล้ว เขาเป็นผู้ละบาปอกุศลทั้งหลาย แม้ไม่ได้ครองจีวร ก็ยังเป็นพระอริยะได้
พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่า บวชภายนอกเป็นเพียงการออกจากเรือน แต่บวชภายในคือการออกจากกิเลส ดังนั้น แม้เรายังอยู่ในโลก ยังมีครอบครัว มีงานการ แต่ถ้าใจเราไม่หมกมุ่นในกิเลส รักษาศีล เจริญสติและปัญญา เราก็กำลังบวชภายในอยู่ทุกลมหายใจ การบวชภายนอกคือเพศบรรพชิต การบวชภายในคือละกิเลสด้วยใจ สมณะโดยแท้คือผู้สงบจากบาปอกุศล คฤหัสถ์ก็สามารถบวชภายในและเข้าถึงความเป็นพระได้
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อข้าพเจ้าได้สดับพระธรรมเทศนามาหลายครั้ง จึงเข้าใจว่าการบวชภายนอกแม้เป็นประโยชน์ แต่แท้จริงแล้วหัวใจอยู่ที่การบวชภายใน แต่ข้าพเจ้ายังใคร่ทูลถามให้ชัดเจนว่า แล้วแท้จริงใครเล่าที่สามารถเข้าถึงความเป็นพระอริยะได้พระเจ้าข้า
อานนท์ บุคคลทุกเพศ ทุกวัย ทุกชนชั้น ล้วนมีโอกาสเข้าถึงธรรม ไม่ว่าบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ไม่ว่าชายหรือหญิง ไม่ว่ามั่งมีหรือยากจน ตราบใดที่ยังมีศรัทธา ตั้งใจปฏิบัติตามอริยมรรคบุคคลนั้นย่อมบรรลุความเป็นพระอริยะได้
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อได้ฟังเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็ระลึกถึงอนาถบิณฑิกเศรษฐี วิสาขามหาอุบาสิกา และจิตตคฤหบดี บุคคลเหล่านั้นล้วนยังครองเพศคฤหัสถ์แต่ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว เป็นพระอริยะอย่างแท้จริง
ใช่แล้วอานนท์ การเห็นธรรมมิได้จำกัดเพศ ดังที่เราตถาคตตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต เมื่อบุคคลรู้แจ้งอริยสัจสี่ใจของเขาก็พ้นจากเครื่องผูกมัดแห่งสังสารวัฏนั่นคือพระที่แท้จริง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เช่นนี้แล้วบุคคลใดแม้ยังมิได้บวช แต่ตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงจัง ย่อมสามารถเป็นพระอริยะได้จริงใช่ไหมพระเจ้าข้า
ถูกแล้วอานนท์ พระอริยะมิได้เกิดจากเพศภายนอก แต่เกิดจากการชำระจิตให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น บุคคลใดก็ตามที่รักษาศีล เจริญสติภาวนา เห็นธรรมตามความเป็นจริง ย่อมก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยะ แม้มิได้โกนผม แม้มิได้ห่มจีวร ก็มิได้เป็นอุปสรรค
ข้าแต่พระพุทธองค์ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่า ความเป็นพระนั้นอยู่ที่ใจที่พ้นจากกิเลส หาใช่เพศภายนอกไม่ พระอริยะจึงเป็นความจริงที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน
อานนท์ จงประกาศแก่ชนทั้งหลายเถิดว่ามิใช่เพราะครองจีวรจึงเป็นพระมิใช่เพราะโกนผมจึงเป็นสมณะ แต่เพราะใจพ้นจากบาปอกุศล จึงเป็นพระอริยะโดยแท้ นี่คือทางที่ตถาคตเปิดไว้สำหรับสัตว์โลกทั้งปวง
คำสอนสุดท้ายในตอนนี้เหมือนแสงที่เปิดประตูใจให้เราเห็นชัด ไม่ต้องบวชก็เป็นพระได้ ทุกคนที่หมั่นเพียรฝึกใจ รักษาศีล เจริญสติปัญญา ย่อมก้าวสู่ความเป็นพระอริยะได้ ไม่จำกัดเพศ วัย หรือฐานะใดๆ โลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ แม้เราจะไม่สามารถละภาระทางบ้าน ทางงานเพื่อบวชได้ แต่เรายังสามารถบวชในใจทุกขณะ และเมื่อใดที่ใจสงบ เย็นจากกิเลส เมื่อนั้นเองเราได้สัมผัสความเป็นพระในตัวเราแล้ว พระพุทธเจ้าสรุป ทุกเพศ วัย ฐานะ ล้วนเข้าถึงความเป็นพระอริยะได้ พระมิได้เกิดจากจีวร หรือการโกนผม แต่จากใจที่พ้นจากกิเลส ใครเห็นธรรม คนนั้นเห็นตถาคต ทุกคนมีโอกาสบวชในใจและเป็นพระได้จริง